ไปซื้อข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ ไปซื้อข้าวมันไก่หน้าโจร ตอนนี้ 7 โมงพอดี เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปถึงตอนกี่โมงนะจ๊ะ นะจ๊ะ ขอเปิดเพลง อันนี้จะเป็นแยกไฟแดงคลอง 7 เจอปั๊ม NGV ประมาณคลอง 7 เลยคลอง 7 มาแล้ว
เลี้ยวซ้าย
ก็คือใกล้ถึงร้านข้าวมันไก่เรานี่แหละ 25 โอเค แล้วเราก็จะมาเจอโลตัส
5 กิโลเมตร
นี่เราจะมาเจอโลตัสก่อนหนึ่งค่ะ เจอโลตัสก่อนหนึ่ง เราจะเจอโลตัสคลอง 7 พอเจอโลตัสเสร็จปุ๊บก็ขับตรงไปก็จะเจอไฟแดง ไฟแดงอีกหนึ่งนะคะ Love this เจอไฟแดงก่อน ต้องเจออะไรหมู่บ้านพฤกษาอะไรสักอันก่อน แล้วก็เจอไม้นี่เจอไม้แล้ว เจอไม้แล้ว เจอไม้อัดแล้ว เจอไม้อัดแล้ว แล้วเราก็ชิดซ้าย ชิดซ้ายค่ะ เราเจอไม้อัดแล้วเราชิดซ้ายก่อน เจอไม้อัด
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้าย
มีรถบรรทุกบัง ใกล้ละ 400 เมตร เลี้ยวซ้าย ซ้ายตรงนี้
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายตรงนี้ เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา มันจะเจอตรงสหการประมูลอะไรสักอย่าง
เลี้ยวขวา
แล้วเลี้ยวขวาก็คือกลับรถนั่นเอง แดดนั่นก็แรงจังเลย
ตัดเข้าสู่ถนนแล้วเลี้ยวซ้าย
ทางเลี้ยวตรงนี้มันจะแคบนิดนึงนะคะ จะเป็นหัก แล้วก็ขึ้นสะพานอันแรกก็ได้ แล้วก็เข้าไปหมู่บ้านเรือนสุขหนึ่ง เข้าอันแรกก็ได้ เข้าอันแรก แล้วก็ ขวา
เลี้ยวขวาที่ซอยหมู่บ้านพฤกษา2
ตรงนี้แอบเลี้ยวยากกว่าอันนั้นอีกนะ กลับรถไปตรงนี้จะง่ายกว่า เขาจะ
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยหมู่บ้านเรือนสุข1
200 เมตร ครั้งหน้าไปขึ้นสะพานของเรือนสุขดีกว่า จะง่ายกว่าพอลงมาก็ตรงเลย พอลงมาก็ตรงเลย ไกลแล้วจ้ะ เรือนสุข
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยหมู่บ้านเรือนสุข1
สายค่ะ จ้า ค่ะ
อีก 400 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เนี่ยแล้วเราเจอตรงไหนว่างเราก็จอดได้เลยจ้ะตอนนี้ 7:29 น่าจะมีคิวเยอะอยู่แล้ววันนี้ดูสิว่าเราจะได้คิวเลขที่เท่าไหร่ จ้า จอดได้หมด แต่เราอยากจอด ต้องดูถังขยะ ลงมาจอดแถวนี้ก็ได้ ครั้งที่แล้วเรามาจอดแถวนี้ครั้งนี้ฉันก็จะได้จอดใกล้หน่อย อ๋อครั้งที่แล้วฉันก็จอดแถวนี้นี่หว่า
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
อ๋อนี่วันนี้ใกล้เชียว อย่าบอกนะวันนี้ร้านปิด ใช่ไหม หรอ อย่าบอกนะวันนี้ ร้านปิดอ่ะ จริงปะ เราต้องไปหยิบบัตรคิว ก็มาหยิบบัตรคิวตรงนี้ได้เลยเอ้ย นี่เขาจะเปิดตั้งแต่ร้านเปิดจริงๆ8 โมงนะ จำกัดจำนวน แต่ว่าเขาให้หยิบบัตรคิวได้เลย คิวที่5จะเป็นหน้าร้านนะจ๊ะที่4ติดกับอูนี่นะคะ มีสเต็กนี่จอดอยู่นะ วันนี้เราได้คิวที่5มาถึงประมาณ7 โมง นี่รอร้านเปิด8 โมง เรามาถึงแล้วก็ร้านเริ่มเปิดแล้วจ้า สาวๆ ถ้ามาถึงก่อนก็เขียนบัตรคิวแล้ววางที่แก้วได้เลย เปิดราคาเราคนเริ่มทยอยแล้วค่ะตอนนี้กี่โมง 7:50 เริ่มเปิดแล้ว นี่เขาก็จะเรียกคิวมานะคะแล้วก็จะมีที่นั่งรอตรงนี้หรือนั่งรอข้างหลังตรงนี้ก็ได้หรือมาเห็นนี้ก็ได้ แต่เราเลือกที่จะนั่งตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีน้ำจิ้ม ตรงเสานี้เขาจะมีน้ำจิ้มให้เติม ให้เติมแล้วก็ตู้น้ำจะอยู่ตรงนู้นนะคะอันนี้ก็จะเป็น จะให้ดู นี่จะเป็นป้าย จ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ นี่คือ บรรยากาศเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวอาหารนะคะ 7:54คนเริ่มเข้ามาในร้านแล้วจ้า คนเยอะมากค่ะ ต่อไป มีห้องน้ำให้ด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ จะอยู่ด้านหลัง บรรยากาศรอบๆร้านนะคะอันนี้คือ ร้าน ใกล้ตรงนี้ นี่ร้านอยู่แค่ตรงนี้ค่ะ เรามาจอดตรงอู่นี้ ติดอู่นี้จะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้8 โมงพอดีค่ะ แต่คนเริ่มเต็มร้านแล้ว นี่ วันนี้เราโชคดีเราได้มาจอดใกล้ๆ ถ้าจอดใกล้ๆหน่อยก็คือเราจะจอดตรงอู่รถตรงนี้ แล้วกลับรถได้สบายๆค่ะ ถนนกว้างสองฝั่งนี่ค่ะ มาแล้วค่ะ คนก็เริ่มจอดยาวแล้วเนี่ย จะเป็นบ้านคนก่อน บ้านหลังใหญ่หนึ่งหลัง แล้วก็ ร้านจะอยู่ใกล้ๆกับอู่จอดรถแกเข้ามาจากหน้าปากซอยอ่ะไม่ไกลมาก เนี่ยถนนข้างทางได้จอดได้หมดเลย คือเรามาเช้าๆอย่างเงี้ยโอเค อ่ะไป อันนี้ก็คือตอนขากลับนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนขากลับ แบบ hyperlapse ละกัน เนี่ยเข้ามาในหมู่บ้าน อันนี้เป็นครั้งที่สองที่เรามากิน เมื่อกี้พี่คนที่มากินครั้งแรกเขาแนะนำว่าพอเขียนแล้วไปวางแต่ป้ายเขาบอกห้ามวางใช่ไหม แต่ก็วางก็ดีเขาจะได้รีบจัด แล้วก็จะได้ บริการของสำหรับตอนร้านเปิดเนาะ นี่ก็ออกจากหมู่บ้านเรือนสุขหนึ่งนะคะ โอเค ครั้งหน้าก็คือมาสะพานของเขาเองดีกว่า มันจะดีกว่าเยอะ นี่ค่ะ เราจะไปแบบสบายๆ สะพานของเรือนสุขอาจจะไม่เตี้ย เอ้ยจะไม่สูงเหมือนสะพานนั้นนู้นที่เราขึ้นมา ครั้งหน้าเราก็มาสะพานเรือนสุขนี้ดีกว่า ด้านกว่าอันนี้ก็น่าจะมากินข้าวมันไก่เหมือนกัน ตอนนี้8 โมงแล้วก็ยังทันอยู่เพราะครั้งที่แล้วเรามาถึง8 โมง นิดๆก็ยังได้อยู่ โอเค ไปได้ค่ะมุ่งหน้ากับ คลองเส้นคลองสี่ของเราไปเลนกลางเลย โอเค พอเราเจอโลตัสฝั่งนู้นใช่ไหม แล้วเราก็จะเจอไฟแดงหนึ่งไฟแดง ให้ชิดซ้ายเลย นี่มีไออ อน ศูนย์บริการไอออน รถไฟฟ้าอยู่นี่ อยู่ใกล้ๆกับโลตัส พอเราเจอโลตัสแล้วก็เจอไฟแดงก็ให้ชิดซ้ายเลยมันจะเจอเป็นป้ายไม้อัดอะไรสักอย่างหนึ่งอะร้านไม้อัด นู่นปั๊มปตท NGV ของเราก็คือจะอยู่ก่อนโลตัส ที่มีเติมแก๊สของเรานี่ เลิศค่ะ ฉันชอบค่ะ ไม่เห็นละโลตัส ไม่เห็นโลตัส เดี๋ยวไปดูในกล้องใช้กล้อง เนี่ย มันก็จะเป็นโลตัส ปั๊มปตทที่มี NGV คลอง7เอ้า ลืมซื้อมาเผื่อ ใช่แต่เราก็เข้าบ้านเลยอ่ะ ไม่ออกมา นี่ไงปั๊ม NGV มีที่ชาร์จ EV ด้วยนะ ปั๊มเนี้ย เออ ปั๊มก่อนโลตัสอ่ะ อันนี้ก็คือจะ หลุดมาจากไฟแดงคลอง7ตรงแยกไฟแดงคลอง7ใช่ป่ะ เราก็จะมาเจอปั๊มนี้ นี่เราก็ขับไปเรื่อยๆก่อน อันนี้เริ่มชินทางแล้ว จะมีปั๊มเนี่ยมีหมู่บ้านมีอะไร ก็จะเจอ BYD อันนี้ก่อน BYD อันนี้แน่เลย ไอ้ BYD ตรงคลอง7ที่ว่าอะไรจินหลงหรืออะไรเนี่ย ไม่ใช่จินหลงอะไรสักอย่างนึงอะจำไม่ได้ละ แล้วก็ขับมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไกลนิดนึงนะ ตรงสำหรับเลยแยกไฟแดงคลอง7มา มันก็อาจจะไกลหน่อยที่ก่อนที่จะมาถึงปั๊ม NGV ก็ขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอเลยปั๊ม พอเลยแยกไฟแดงคลอง7มา เราก็เตรียมชิดซ้ายไว้ก่อนก็ได้ เพื่อที่แบบว่า ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับ ถ้าเราจะมาเติมแก๊สนะ เราก็จะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับว่าเดี๋ยวกลัวเลยปั๊มเนาะ เราก็ขับมาเรื่อยๆเลย แล้วก็ค่อยเข้าไปเติมปั๊ม แต่ถ้าเราไม่เติมแก๊สในปั๊มหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ ขับฉีกออกมาได้เลย มาอยู่เลนกลาง แต่ว่าถ้าเจอไม้อัดอะ ต้องให้ชิดซ้ายเลย เพราะว่าเราต้องมายูเทิร์นใต้สะพาน โอเค เดี๋ยวจะให้ดูจนถึงไฟแดง ไฟแยกไฟแดงคลอง7นะแล้วก็เปลี่ยนไป hyperlapse แล้ว วันนี้แบบเสร็จภารกิจไวมาก มาถึง7 โมงกว่า แล้วก็เนี่ย8 โมง 9 นาทีก็8 โมงกว่าก็ออกแล้ว ตรงนี้เขาเอาไฟแดงตรงนี้ออกแล้วนี่หว่าหรือเปล่ ใช่ใช่ มันไม่มีแยกไฟแดงตรงนี้แล้ว อ๋อมีอยู่ดีกว่า มี นี่ไงไฟแดง โอเค จะมีวัดอยู่ตรงนู้นนะวัดที่เราเคยเห็นนะสวยมากเลยอ่ะเป็นสีขาว แล้วเขาก็มีทางด่วนเอ้ยมีทางข้ามไปที่ลำลูกกานะเขาเปิดใช้ทดลองเปิดใช้บริการแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังเปิดอยู่หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน นี่วันนี้เรา ออกไปได้ชุดหนึ่งค่ะ นี่จ้ะ Get ready with me
สำหรับคอลัมน์
วันนี้เราได้อะไรนะตีนไก่ต้มมะนาวมาด้วย
ช่วยแนะนำนะครับช่วยแนะนำ การจัดรูปแบบ
ของ ข้าวมันไก่หน้าโจรนี่
ให้ คอลัมน์นะครับคอลัมน์
แล้วก็ได้ข้าวมันไก่มา
สถานะสินค้านะครับ เอาถามว่าแตกต่างกันนะ
ข้าวมันไก่มา2 กล่อง
ช่วยแนะนำการจัดรูปแบบในคอลัมน์สถานะสินค้านะครับ
ข้าวมันไก่ต้มพิเศษ 2กล่องอันนี้คือพิเศษนะ
ให้ ยืดหยุ่น
อันนี้พิเศษ2กล่องแล้วก็
อันนี้เป็นคอลัมน์อะไรนะ
ข้าวมันไก่สิงคโปร์ชุดใหญ่
ให้ยืดหยุ่นและ ดูมืออาชีพครับ
พร้อมข้าวมันอันนี้ข้าวมัน
จะดูว่าโอ้มืออาชีพอะไรเนี่ย
2 ถุง
คอลัมน์ music นี่
อันนี้ก็คือ
ธรรมดาไม่เอานะอย่าเซตสีเองนะ
ข้าวมันไก่สิงคโปร์พิเศษ
อ่ะเดี๋ยวลองดู
ไซส์ใหญ่ไม่ใช่พิเศษไซส์ใหญ่
โอ้โหนี่
เขาจะมีตับมาให้ด้วยเลิศ
เขาบอกว่าพี่เดี๋ยวนะขอแอบดูนิดนึงครับเขาบอกว่าในคอลัมน์สถานะสินค้า
ชอบจ้า damage วันนี้ไป
โอ้อันนี้
350 บาทค่ะ
อาจจะ ใน
ค่าเสียหายของน้องของน้องพวกนี้นะจ๊ะ
ไม่หรือเปล่า นะ อันนี้ในการเล่นของ
เลิศ